สวัสดีครับ มาเบิ่งสูตรนี้ เซียนเฒ่าวอครับสูตรนี้ มาเบิ่งกันครับ เป็นจังไดครับ พบกันอีกแล้วพจน์หมากคว่ำ เซียนเฒ่าหมากหงายครับ พ้อกันอีกครั้งเช่นเคย สูตรนี้เซียนเฒ่าวอจะเป็นจังไดครับ ขึ้นแทรกกลาง ขึ้นแทรกทางสายกลางไปครับ เชิบเผชิญหน้าเลยครับผม อะไรเซียนเฒ่าเดินต่อได้ต่อ เซียนเฒ่าก็เผชิญหน้าขึ้นมาจะกินสองครับหลบบอลครับผม กินสอง บ่ได้ดอกครับ เข้าไปครับ เซียนเฒ่าบ่ยอมหลบครับขึ้นมากันไว้ครับ กดเข้ามุมทันทีครับ ตัวพระเอกของเฮาครับเข้ามุมไปแล้วครับ นี่ สอง กินมาครับกินสองก็ฮอตครับ หนึ่งสอง ไปแล้วครับ กินท้ายครับ กินครับผม นี่สามเท่าแล้วครับ ไล่เข้ามุมมันนี่ครับผม จัดการตัวนี้ก่อนครับ ยึดกลางเลยครับป่านนี้ว่ามีอย่างครับ สองตัวนี้ขึ้นผ่านเส้นกลางบ่ได้ เรียกว่าผ่านเส้นกลางบ่ได้แล้วครับผม แล่นกลับไปกลับมานี่แหละครับสายกลาง ครับ แล่นกลับไปกลับมาเนี่ยครับผม เส้นเท้าให้กินแล้วครับ แล่นกลับไปกลับมาเนี่ยแหละครับ เขามุมไปแล้ว ตัวนี้ก็ไปใส่ไปแล้วครับกินครับ เห็น ครับชนะไปแล้วกระดานแรกครับ กระดานที่สองต่อไปครับผม กระดานนี้สูสีครับผม ขึ้นไป ขึ้นไป เซียนเฒ่าต่อเข้ามุมครับ ขึ้นไปครับสายกลางครับ โหจะเอาแผนได้มาเล่นนะครับ ขึ้นไป ตามภาษานะครับขึ้นไปเลยครับ เซียนเฒ่าแทรกวะ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ เซียนเฒ่าตั้งลำสามนะครับผม ถ้าเขาขึ้นไปกินนะมันจะ แย่ตัวนั้นขึ้นมา กินสองเขาเขาได้กินหนึ่ง แผนการนี้เอาโหแล้วกันนี้นะครับผม ดิ่งหนีครับ ต่อไว้ทันทีครับ เฮ็ดจังไดเดีย ต่อออกครับ ต่อออกครับผม เฮ็ดหยังบ่ได้ ดันขึ้นไปนะ เซียนเฒ่าเข้ามาตัวนี้ครับ ดีที่สุดก็ขึ้นไปต่อครับ เซียนเฒ่าเขามงเขาฮอต ต่อครับ มุ่งหน้าเขาฮอตครับ เซียนเฒ่าก็เล็งเข้ามาเขาฮอตครับ เราก็ต้องเล็งขึ้นครับผม เซียนเฒ่าแต่เขาฮอตสองตัวครับ อะไรเขาฮอตเขามุมนะครับผม ต้องขึ้นไปตัดกำลังไว้กันครับ ต่อเลยครับ อันบอต่อโอกาสแพ้สูงครับ หมากเขียวต่ำครับ ต่อเลยครับผม ถ้าเขากินทันที ต้องหลบครับไม่มีตัวเลี้ยงครับ ดิ่งหน้าเพื่อเข้าฮอตครับ เซียนเฒ่าก็ไม่ยอมไม่ข้ามเส้นครับ เพื่ออะไรตอนเขามุมครับ เซียนเฒ่าก็ได้ไล่ตอนเขามุมครับ เซียนเฒ่าตอนเขามุมครับ เซียนเฒ่าตอนเขามุมครับ เซียนเฒ่าตอนเขามุมครับเพื่อจะตีเสมอครับ ถ้าเขาได้อีกตัวที่ชนะนะครับ เอาแค่เสมอนะครับผม คงจะเสมอแล้วครับผมบ่มีอย่างดัก ขอบคุณในหลายที่เขารับชมครับสวัสดีครับกระดานหนาพอกันไหมครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ